บีบี น้องเขาบอกกินขนมนี้เอาให้ดูหน่อย นี่ไง
แล้วหนูนี่ไม่เอาแล้ว
โอ้ยบีแล้วบีกินแล้วพี่ก็กินอีกน้องเขาบอกโอ้ยพี่โมกินให้หนูดูหน่อยนะได้โปรดเลยหนูอยากดูเออเอาไปเนี่ยเนี่ยอะไรกินอะไรมะม่วงเออเอากินให้น้องเขาดูนี่เออ
เอามา มะม่วง ทำไมเขาต้องมากินเนี่ย
ก็น้องมันอยากดูเด็กๆมันอยากดูเออกินมะม่วงกินเออเป็นไงอร่อยไหมบอกน้องเขาด้วยนี่
ก็รสชาติเหมือนมะม่วงอ่ะ
รสชาติเหมือนมะม่วงเออและนี้ด้วยเนี่ยไอ้มะนาวเนี่ยเร็ว มะนาวด้วย อันนี้บอกไม่กินแต่กินแล้วลีลามะนาวด้วยกินไปเร็ว เออรีบๆน้องเขารอดูเออ
เหมือนกันเลยสองอัน
ไม่เหมือนนี่มะนาวรสชาติแบบเปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหม
เหมือนสันไลเลย
เหมือนสไลด์เหมือนสไลด์อะไรเอามีกันนึงมีมะนาวอีกอันนึง
ทำไมเขากินแล้ว
มันไม่เหมือนกันมันคนละรสกัน
ก็มันเหมือนกันอ่ะ
ไอเนี่ยมะนาวหนึ่งนี่มะนาวสองมันไม่เหมือนกันเออน้องเขาบอกกินมะนาวสองมะม่วงหนึ่ง เออกินไปเร็วรีบกินเร็ว เออเป็นไงหนึบหนับไหมเหมือนมะนาวไหม
พอแล้วเสร็จแล้ว
โอเคไป